ฉันไปเองก็ได้ ขืนถ้าทำงานนี้ต่อไปนะไม่มีวันรวยหรอก เอ้า พี่นายจิตอาสาคนดี ตอนนี้ ค้นพบตัวเองแล้วเหรอ ว่าชอบผู้ชายอ่ะ เอาของให้กันด้วย แหมแหมแหม อิจฉาจังเลยอ่ะเนาะ แต่ตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ พี่ไนท์ไปส่งฉันหางานหน่อยสิ พี่ไนท์ไปส่งฉันหางานหน่อย
โอ้ยเหมียว คุณรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยเมื่อคืนผมไม่ได้หลับทั้งคืนน่ะ เกิดอุบัติเหตุเด็กจมน้ำเนี่ยผมต้องไปงมหาเด็กทั้งคืนเลยนะคุณรู้มั้งไหม ขอโทษละกันนะที่ไปส่งคุณไม่ได้อะ
แล้วพี่จะทนทำทำไมเนี่ยทำไปก็ไม่มีวันรวยหรอกนะดูสิเราต้องมาอยู่บ้านเก่าๆที่เขาหาให้อีกเนี่ย
พอพอพอไม่ต้องพูดละ นะผมเพลียจริงๆกว่าจะเจอร่างเด็กอะ เอาซะเหนื่อยเลยดูดิ
ฉันไปเองก็ได้ ขืนถ้าทำงานนี้ต่อไปนะไม่มีวันรวยหรอก ไม่มีที่ไหนรับเลยอ่ะหางานที่ไหนดีวะเนี่ย มีแฟนทำงานอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย
ขอโทษนะครับ
เดินอะไรเนี่ยทำไมไม่ดูเลยฮะ
ว่าแต่คุณเป็นอะไรไหมครับเห็นเดินเหม่อๆหรือว่าคุณจะไปไหนแล้วครับ
ฉันก็กำลังจะกลับบ้านนะสิฉันไปหางานทำอ่ะแต่ก็ไม่มีใครรับเลยอ่ะ
อ๋อพอดีว่าบริษัทของเรากำลังเปิดรับสมัครเลขาครับคุณสนใจไหมครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
สนใจค่ะ
แต่ว่าบริษัทของเรากำลังรีบนะครับคุณสะดวกเข้าไปทำงานพรุ่งนี้ไหมครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะดีเลยค่ะ
งั้นผมขอไลน์นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมส่ง location ให้
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เหมียว เหมียว เนี่ยเหมียวดูนี่ดิ พี่ซื้อไก่ทอดแล้วก็น้ำพริกมาฝากเหมียวด้วยนะ ของโปรดเหมียวเนี่ยมาดิ
ไม่กินอ่ะพี่กินไปคนเดียวเหอะ
เอ้า ทำไมอ่ะ เหมียวเป็นอะไรปะเนี่ย เอ้า แล้วเหมียวเก็บกระเป๋าไปไหนอ่ะ
นี่พี่ไนท์พี่ฟังฉันนะฉันไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วอะ ฉันเบื่อพี่เบื่อที่ต้องลำบากกับพี่อะ
ทำไมอะเหมียว ทุกวันนี้เหมียวยังไม่มีความสุขอีกเหรอ
มีความสุขกับผีอะไรล่ะพี่รู้ไหมเวลาพี่กลับมาบ้านอะฉันขยะแขยงพี่มากแค่ไหนอะ กลิ่นเน่าติดตัวพี่อะพี่รู้บ้างไหมฉันอยากมีแฟนเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ
เหมียว แต่ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะ ผมก็ทำเพื่อสังคมนะ เรากำลังช่วยเหลือคนที่กำลังประสบปัญหา มันเป็นบุญแก่เรานะเหมียว
บุญบ้าอะไรล่ะบุญมันกินได้ที่ไหนเงินเท่านั้นแหละที่กินได้อะดูสภาพพี่ตอนนี้สิจนก็จนใครจะไปทนอยู่กับพี่ ตอนเนี้ยฉันมีการงานที่ดีอนาคตฉันอะต้องไปได้ไกลกว่านี้ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะเหมียว ดูตอนนี้ดิ ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะเหมียว ตอนนี้คุณก็มีงานทำที่ดีแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เป็นเพราะผลบุญที่เราทำมาด้วยกันเหรอ ฮะ ทำไมเราต้องแยกจากกันด้วยล่ะเหมียว
ไม่รู้แหละต่างคนต่างอยู่อ่ะมันดีที่สุดละฉันไปละ
เหมียว ขอร้องอย่าทิ้งผมไปเลยนะเหมียว นะ
โฮ้ยปล่อยฉัน
เหมียว เฮ้ย
เชิญนั่งครับท่านประธาน
กิจการช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไปได้สวยครับ
คุณรู้ใช่ไหม ที่ผมกลับมาครั้งเนี้ย เหตุผลก็เพราะครอบครัวของผม แล้วว่าแต่ไอ้น้องจิตอาสาที่หมวยคุณนัดอ่ะนัดไว้หรือยัง
นัดไว้แล้วครับ
ห้องประชุมล่ะ
เดี๋ยวผมเตรียมให้ครับ
ว่าแต่น้องเขาอยู่ห้องไหน
ห้องพนักงานครับ
โอเค งั้นผมขอตัวก่อนนะ
ครับ
เอ้า พี่นายจิตอาสาคนดี ตอนนี้ ค้นพบตัวเองแล้วเหรอ ว่าชอบผู้ชายอ่ะ อืม เอาของให้กันด้วย แหมแหมแหม อิจฉาจังเลยอ่ะเนาะ แต่ตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ
แล้ว อยากมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันปะ อ่ะ บอกก็ได้ ฉันก็ มาทำงานที่บริษัทเนี้ยแหละนะ แล้วพี่นายคนดีอะไม่ไปเก็บศพเน่าๆเหรอ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถ้าเกิดพ่อแม่คุณเกิดอุบัติเหตุบ้าง แล้วไม่มีพวกน้องจิตอาสาพวกนี้ พ่อแม่คุณจะเป็นยังไง
แหมแหมแหม รู้ดีจังเลยนะเนี่ย รับหรือลุกล่ะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณ ลูกหรือแลบอะไรของคุณ น้องคนเนี้ย เป็นคนมีพระคุณของผม ถ้าวันนั้นไม่ได้เขานะ แม่ผมมันจะเสียไปแล้วก็ได้
มีพระคุณอะไร เฮ้ยช่างเถอะแม่คุณจะเป็นจะตายอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
เกี่ยวสิครับ ก็คุณต่อเป็นเจ้าของบริษัทนี้ และก็เป็นหัวหน้าของผมด้วย
คุณคือเจ้าของบริษัทเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้อะค่ะ
นี่คุณรู้หรือเปล่า ว่าพวกน้องจิตอาสาพวกเนี้ย เขาต้องเสียสละมากเท่าไหร่ เขาก่อตั้งโครงการนี้ ตั้งแต่พุทธศักราช 2452 เพื่อช่วยเหลือสังคม เสียสละเพื่อสังคม ถ้าไม่มีคนเหล่านี้สังคมของเราจะน่าอยู่ได้ยังไง
ฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษงั้นเหรอ คนอย่างคุณน่ะ มันต้องหัดให้เกียรติคนเขาบ้าง โดยเฉพาะคนที่ทำเพื่อสังคม ยอมเสียสละเพื่อคนอื่น บนโลกใบนี้ มีอุบัติเหตุอยู่มากมาย ก็มีแต่น้องๆจิตอาสาเนี่ยแหละ ยอมเสียสละเวลาของตัวเอง ทำเพื่อสังคม แล้วคนอย่างคุณล่ะทำอะไรบ้าง ดีแต่ว่าไร้กับคนอื่น บริษัทของผมอ่ะ ไม่ต้องการคนอย่างคุณ เชิญคุณออกไปจากบริษัทของผมได้ละไป เชิญ น้องครับ พี่ขอบคุณน้องมากเลยนะครับ ถ้าวันนั้น แม่พี่ไม่ได้น้องมาช่วยอ่ะ พี่ก็คงจะเสียแม่ไปแล้ว นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่นะ รับไว้เถอะนะครับ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับพี่
รับไว้เถอะครับ
รับไว้เถอะนะครับถือว่าเป็นน้ำใจของท่านประธานและต่อจากนี้ก็อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกายนะครับ สู้ๆนะครับ
ใช่ครับ สู้ๆนะครับ ถ้าเกิด พวกน้องอยากให้พี่ช่วยอะไร ก็ติดต่อมาที่บริษัทของพี่ได้นะ ชื่อบริษัทปันสุข พี่ขอตัวก่อนนะ
ขอบคุณครับ